เนี่ยนะผมถามท่านผู้ชมนิดนึงครับ ลำโพง Passive กับ Active ใครทราบบ้างว่ามันต่างกันยังไงใครทราบกด1เข้ามานะครับผมรู้แล้ว <laughs> ผมรู้แล้วพี่ไม่ต้องบอกผมรู้แล้วนะครับใครทราบกด1เข้ามา ผมถามท่านผู้ชมนิดนึงครับว่า ลำโพง Active นะครับ ลำโพง Active คือลำโพงที่มีแอมอยู่ในตัว ใช่หรือไม่นะครับ ใครคิดว่าใช่ <laughs> ใครคิดว่าใช่ กด1ใครคิดว่าใช่กด2เข้ามาใครคิดว่าไม่ใช่กด3นะครับ ถ้าคิดว่าลำโพงนะครับแค่มีแอมในตัวเราก็เรียกมันว่าลำโพง Active แล้วนะครับ ถ้าคิดว่าใช่กด2นะครับถ้าคิดว่าไม่ใช่กด3นะครับ ทาง YouTube นะครับตอบเข้ามาแล้วว่า2ครับ คุณเมธาบอกว่า2หมายถึงว่าลำโพงที่ มีแอมในตัว ก็เรียกว่าเป็นลำโพง Active แล้วใช่ไหมฮะ มีใครตอบอะไรเข้ามาอีกไหมครับ แสดงว่าความเห็นเบื้องต้นความเห็นไปในทางเดียวกันหมดเลยคิดว่าลำโพงที่มีแอมในตัวก็คือลำโพง Active แล้ว ผมบอกให้ตรงนี้นะครับว่าถูกครึ่งเดียวครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไมถึงถูกครึ่งเดียวนะครับโอเคเราไปที่พื้นฐานของ ลำโพงที่เราใช้ในระบบเสียง ไฮไฟทั่วไปกันก่อนนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับท่านผู้ชมภาพนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่า Signal Path ของหรือเส้นทางเดินสัญญาณของระบบเสียงทั่วๆไปที่เราเจอกันในชุดเครื่องเสียงนะครับท่านผู้ชมเบื้องต้นเนี่ย เรามีเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่าอะไร source นะครับ source นี่ใน source นี่ก็ เดี๋ยวนะผมไม่อยากเล่นมุกเลยแบบว่าซอสจะเอาซอสภูเขาหรือจะเอาซอสฝาเขียวฝาอะไรมันนะมันเวอร์นะ <laughs> เดี๋ยวขอ ทำกรอบนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายๆปึ๊บ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นความเจ๋งของซอฟต์แวร์สมัยนี้ไหม ลายไอ้ฝีมือวาดรูปของผมห่วยขนาดไหนมันก็ปุ๊บทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ไอ้เจ้าซอสเนี่ยเอางี้ท่านผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยระบบเครื่องเสียงทั่วๆไปนะครับมันจะมี3ส่วนอย่างนี้นะครับส่วนแรกก็คือซอสก็คือแหล่งสัญญาณนะครับแหล่งสัญญาณเช่นอะไรเครื่องเล่นแผ่นเสียงเทปคัสเซ็ตนะครับ tuner เครื่องเล่น CD เครื่องเล่น Blu-ray นะครับหรือ Music Streamer นะครับพูดง่ายว่าตัวอะไรก็ตามที่เป็นตัวเล่นเพลงเราจะเรียกมันว่าซอสนะครับ ทีวีทุกวันนี้ทีวีก็เป็นซอสหนึ่งนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ preamplifier นะครับ preamplifier หรือ preamp ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่รับสัญญาณเข้ามา ในกรณีที่เรามีซอสหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับ preamp ก็มีหน้าที่ในการเลือกซอสด้วยว่าเราจะฟังจากอะไร สมมุติเราต่อเครื่องเล่น CD เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ หรือว่า tuner เข้ามาทาง Input ของ preamp preamp มีหน้าที่เลือกว่าเราจะฟังอะไรนะครับ หลังจากเลือกแล้ว preamp ก็มีหน้าที่ทำอะไรครับ preamp มีหน้าที่ ปรับความดังนะครับ ดังเบา volume นะครับเร่งเสียงดังเบาเร่งที่ preamp นะครับ จากนั้นเนี่ยสัญญาณเล็กๆ จาก preamp นะครับ อันนี้คือระบบ passive ทั่วไปนะครับ ระบบลำโพง passive ทั่วๆไปนะครับ สัญญาณจาก preamp ก็ถูกเนื่องจากสัญญาณจาก preamp เนี่ยมันมีความแรงไม่พอที่จะ ขับตัว ดอกลำโพงที่อยู่ในลำโพงโดยตรงนะครับ มันก็เลยต้องผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า power amp นะครับนี่ตรงนี้นะครับ power amp มีหน้าที่ขยายสัญญาณเล็กๆนะครับ หรือว่าสัญญาณที่เราเรียกว่าระดับ line level เนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ สัญญาณที่ออกจาก power amp จะเป็นสัญญาณที่มีกำลังแล้วนะครับ มันก็ออกไปทางขั้วต่อลำโพง คราวนี้เนี่ยมันเข้าไปในตู้ลำโพง ตู้ลำโพงเนี่ยมันจะไม่ได้วิ่งเข้าไปที่ตัวดอกลำโพงโดยตรงนะครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ย ผมจะตีกรอบสีขาวให้นะครับ กรอบสีขาวตรงนี้เนี่ยก็คือ ตู้ลำโพงนะครับ สัญญาณที่มาจากขั้วต่อสายลำโพงของ power amp เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่ วงจรตัดแบ่งความถี่แบบ passive หรือที่เราเรียกว่า crossover network นะครับ crossover network มีหน้าที่ตัดแบ่งความถี่เสียงเพื่อส่งให้ดอกลำโพงแต่ละตัวตามความเหมาะสมนะครับ tweeter มันก็ตัดความถี่ต่ำทิ้งนะครับ แล้วปล่อยความถี่สูงไปยัง tweeter นะครับ ถ้าเป็นวูฟเฟอร์มันก็ทำหน้าที่ตัดความถี่สูงทิ้ง แล้วก็ส่งสัญญาณเสียงกลางเสียงต่ำไปที่ตัววูฟเฟอร์นะครับ ไอ้เจ้าตัวส่วนนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า วงจรตัดแบ่งความถี่เสียงหรือ crossover network นะครับ ในตู้ลำโพงระบบ passive ทั่วๆไป วงจรในส่วนนี้จะเป็นวงจรแบบ passive นั่นหมายความว่ามันไม่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ดูง่ายๆลำโพงที่เป็นระบบ passive เราไม่ต้องจ่ายไฟอะไรมันเลย ที่ตัวมันไม่มีสายไฟแค่เอา สายลำโพงเสียบเข้าไป หรือขันเข้าไปที่ด้านหลังของมันเท่านั้นก็จบนะครับไอ้วงจรตรงในส่วนตรงนี้เราเรียกว่า electron passive crossover นะครับ ในลำโพง2ทาง passive crossover ก็จะมี 1 จุดตัดนะครับ นะเพื่อจะแบ่ง 2 ช่วงความถี่ไปที่ลำโพง 2 ทาง ในลำโพง 3 ทาง ไอ้เจ้า passive crossover นี้ก็จะมี 2 จุดตัดเพื่อจะแบ่ง 3 ช่วงความถี่นะครับ แหลมกลางทุ้มไปที่ลำโพง 3 ทาง อันนี้เรียกว่าท่านผู้ชมเรียกว่าพื้นฐานเลยนะท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะพอทราบดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็มาปรับพื้นกันนะครับ เราไปดูกันส่วนต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราไปดูระบบเส้นทางเดินสัญญาณของแบบ Passive กันมาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ Active กันบ้างนะครับ ในระบบ Active นี่ครับ ระบบ Active มันจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ในส่วนของ เดี๋ยวนะวาดรูปแป๊บนึง <laughs> ในส่วนของ source เนี่ยก็ยังคล้ายๆกันนะครับ มันก็ยังต้องมี source นะนี่คือระบบ Active นะ Preamp ก็ยังเหมือนเดิม source ส่งสัญญาณมาให้ Preamp เป็นตัวเลือกว่าจะฟังซอสไหนนะครับ แล้วก็เร่งเสียงเบาเสียงจาก Preamp คราวนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีความต่างกันแล้ว คราวที่แล้วเนี่ย Preamp ในระบบ Passive เนี่ย Preamp จะส่งต่อไปให้ Power Amp โดยตรงเลยถูกไหมฮะ แต่คราวนี้เนี่ย Preamp จะไม่ได้ส่งไปที่ Power Amp โดยตรง มันจะส่งไปเข้า วงจรที่เรียกว่า Electronic Crossover Network นะครับ Electronic Crossover Network ก็คือวงจรตัดแบ่งความถี่เสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะเป็นวงจรเล็กๆ เป็นชิป IC เป็นวงจร discrete หรือจะเป็นอะไรก็ได้ เป็นหลอดสุญญากาศก็ได้นะครับ มันคือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต้องการมีไฟเลี้ยงนะ ต้องมีไฟเลี้ยง เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลย ไอ้วงจรนี้นะมันก็จะเอาสัญญาณเล็กๆ ที่เรียกว่า line level จาก preamplify เนี่ย มาแยกช่วงความถี่นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนลำโพงเหมือน วงจรตัดแบ่งความถี่แบบ passive เลยนะครับ มันก็ถ้าเป็น 2 ทางมันก็เอาแหลม ส่งออกไปชุดหนึ่ง ทุ้มส่งออกไปชุดหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ย พอสัญญาณที่ออกจาก Electronic Crossover มันจะไปเข้า มันยังเล็ก มันยังไม่สามารถขับลำโพงได้โดยตรงนะมันก็ต้องไปเข้า power amp แต่ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าคราวนี้เนี่ยใน1 channel เนี่ยเราต้องใช้แอมเพิ่มขึ้นละ แต่ก่อนเนี่ยไอ้ระบบ passive เนี่ย1 channel เราใช้แอมแค่ 1 ช่องนะครับ นะ1 1 1 1เรา1 channel เราก็ใช้แอม1ตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ Electronic Crossover เนี่ยถ้าเป็นลำโพง 2 ทาง เราต้องใช้แอม3ตัว3 unit นะครับ3 unit นะเรานับเป็น channel แล้วกัน เราต้องใช้แอม2 channel นะครับ ถ้าเป็นลำโพง 3 ทางท่านผู้ชมนึกภาพออกไหม เราต้องใช้แอมกี่ channel ครับ3 channel ต่อ 1 ข้างนะ ถ้าเป็น 3 ทาง ถ้าเป็น 4 ทาง เป็นแบบว่า เป็น quad amp นะ อันนี้เรียกว่า bi amp นะสองตัวเงี้ยเขาเรียกว่า bi amp เนี่ยหนึ่งตัว 2 ตัวนี่เรียกว่า bi amp สัญญาณแหลมนะครับจาก electronic crossover ก็จะเข้าแอมขับแหลม มันก็จะส่งไปขับ tweeter โดยตรงนะครับ ไอเสียงทุ้มจาก electronic crossover ก็จะถูกส่งไปให้แอมขับทุ้มนะ มันก็จะส่งไปขับตัววูฟเฟอร์โดยตรงนะครับ ระบบนี้ โดยเทคนิคทางเทคนิคแล้วถือว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบ passive นะครับ เพราะว่า ไอ้วงจร electronic crossover ตรงนี้มันมีการสูญเสียของสัญญาณน้อยมาก มันไม่เหมือนอุปกรณ์ที่เป็น passive ที่อยู่ในลำโพงตู้ทั่วๆไปเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันมี loss นะครับ การผ่านเข้า RLC เนี่ย สัญญาณที่เข้ากับสัญญาณที่ออกเนี่ย มันจะมี พลังงาน energy ส่วนหนึ่งที่สูญเสียไป มากน้อยก็แล้วแต่คุณภาพของอุปกรณ์ passive นั้นๆนะครับ ในอุปกรณ์ passive คุณภาพต่ำมันก็จะมี loss มากหน่อย มีความเพี้ยนเยอะหน่อย ในอุปกรณ์ passive คุณภาพสูง มันก็จะมี loss น้อยหน่อย มีความเพี้ยนต่ำหน่อยนะครับ พอเข้าใจนะ ระบบนี้แล้วเนื่องจาก power amp เนี่ยมันสามารถขับที่ตัว driver unit ได้โดยตรง ขับที่ตัวดอกลำโพงได้โดยตรง เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ออกมาตรงนี้มันจะเรียกว่ามันจะ pure มากนะครับ มันจะมีคงความบริสุทธิ์ได้มากที่สุด คราวนี้เนี่ยคุณภาพทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับวงจรตรงนี้ละว่า Electronic Crossover น่ะมันมีความแม่นยำแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางเทคนิคครับ โดยพื้นฐานเนี่ย การออกแบบวงจร crossover network ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์สามารถออกแบบให้แม่นยำได้ง่ายกว่าวงจรที่เป็น passive นะครับ อันนี้คือ basic เลยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมพอจะมี เรียกว่าความเข้าใจตรงกันคร่าวๆแล้วนะครับว่าอ๋อ active passive ในที่นี้เราแบ่งกันที่ electronic cross กับ passive crossover นะครับ อันนี้คือพื้นฐานของระบบเสียงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียง ขนาดเล็กขนาดใหญ่แค่ไหน หรือระบบเสียงในบ้าน ระบบเสียงในรถยนต์ ระบบเสียง PA อันนี้คือ basic นะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ หลายๆคนไปเห็นลำโพงพวก PA ลำโพงคอนเสิร์ตเนี่ย บางทีจะเห็นว่าลำโพงมันวางเป็นชั้นๆเลยนะ แล้วก็จะมีแอมแบบหลายๆตัว อันนั้นแหละครับ หลายๆครั้งมันก็ไปผ่านพวก Electronic Cross เนี่ย แล้วก็ เพื่อจะขับออกไปแยกออกไป ในแต่ละ ช่วงเสียงของลำโพงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ลำโพงบ้านส่วนใหญ่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า80%เลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นระบบ Passive นะครับ <laughs> ไปดูด้านหลังลำโพงของเราได้นะครับ ถ้าตู้ลำโพงของเราไม่ต้องเสียบไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีแค่ขั้วต่อ speaker นะครับ มันจะเป็น bi-wire หรือจะเป็นแบบ single wire นะครับ แค่นั้น อันนั้นก็คือระบบ Passive นะครับ <laughs> แสดงว่าในตู้ลำโพงของคุณจะมี ตัว Passive Crossover อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปในเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ นี่ให้ดูครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ หน้าตาของ อุปกรณ์ที่เรียกว่า crossover network นะครับ ซ้ายมือนี่ ซ้ายมือนี่ เดี๋ยววาดรูปอีกแล้ววาดรูปอีกแล้ว นี่ ซ้ายมือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย ใหญ่โตมโหฬารนะครับ อันนี้คือวงจรที่เรียกว่า นี่คือตัวอย่างของวงจร passive crossover นะครับ สังเกตว่ามันไม่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ แล้วส่วนใหญ่อุปกรณ์ก็มีแค่ R นะครับ นี่ R ตัวต้านทาน L ขดลวด แล้วก็ C นะครับ สังเกตว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องตัวบึ้มๆทั้งนั้นเลย อย่างที่ผมบอกนะ เพราะว่าวงจรมันเป็นแบบ passive มันมีโอกาสที่จะมี loss หรือมีสูญเสียได้ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์แต่ละตัวก็ต้องแบบจัดเต็มนะครับ ใช้ตัวใหญ่ที่สุด ใช้ตัวต้านทานแบบ ขนาดใหญ่ๆหน่อย เพื่อให้มันมีการสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ ก็เป็นความพยายามเอาชนะข้อจำกัดตรงนี้นะครับ ลองเปลี่ยนมาดูข้างขวามือนะครับ ไอ้วงจรจิ๋วๆเล็กๆเนี่ยนะครับ แต่มีอุปกรณ์อยู่ข้างในเพียบเลย อันนี้คือเดี๋ยวนะ อันนี้คือ Electronic Crossover นะครับนี่ท่านผู้ชม มันก็คือเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์วงจรหนึ่งคล้ายๆดูมองเผินๆคล้ายๆ preamp นะครับ แต่มันเป็น preamp ที่มีวงจร ตัดแบ่งความถี่เสียงด้วยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างว่ามันเป็นอะไรยังไง นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เนี่ยตอนต้นน่ะที่ผมบอกท่านผู้ชมว่า ที่ผมถามท่านผู้ชมว่าลำโพงที่เป็น Active แค่เป็นลำโพงที่มีแอมในตัว ก็เรียกว่าเป็นลำโพง Active แล้วใช่ไหมนะครับ ก็มีท่านผู้ชมตอบมาว่าใช่มันใช่อย่างที่บอกนะมันถูกแค่ครึ่งเดียวนะครับ อย่างท่านผู้ชมลองดูตัวอย่าง ลำโพงของ Klipsch รุ่นนี้นะครับลำโพง Klipsch รุ่นนี้ ในนิยามเขาบอกว่ามันเป็น power speaker นะครับ นิยามของ power speaker คืออะไร power speaker คือ เป็นระบบลำโพงที่มีแอมในตัวนะครับ ที่มีแอมในตัว แต่ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ลำโพง power speaker อย่างรุ่นนี้เนี่ย มันไม่เข้าข่ายลำโพงระบบ Active ที่เราบอก อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรานิยามลำโพงระบบ Active ว่าแค่มีแอมในตัว ลำโพงชุดนี้ลำโพงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือลำโพง Active ละนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าคำว่า Active เนี่ยมันจะต้องใช้ Active Crossover ด้วยนะครับ ผมบอกท่านผู้ชมได้เลยว่าลำโพงในภาพนี้เนี่ยยังไม่ใช่ลำโพงระบบ Active ทำไมผมถึงทราบ ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าคือลำโพงระบบ Active เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแอมอยู่ข้างเดียวนะอย่างอันเนี้ยเราดูชัดๆนะอันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นลำโพงนะครับที่มีเห็นไหมมีอะไร มี preamp นะมี preamp เพราะมันเลือกซอสได้จะเอาซอสไหนนะครับ แล้วก็มันมี volume อันนี้ไม่ใช่ volume ของอันนี้เป็น volume subwoofer นะครับมันมี volume ที่เป็นปุ่มที่รีโมทของมันอ่ะ มันปรับเสียงได้ แสดงว่ามันเป็นลำโพงที่ built in preamp มาในตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไม่ต้องต่อ power amp ข้างนอก นั่นหมายความว่าในตัวลำโพงมี power amp อยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ้ลำโพงสมัยใหม่เนี่ยมันไฮเทคกว่าก่อนนั้น คือมัน built in source เข้าไปด้วยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยให้ USB DAC มาด้วยนะ เห็นไหม นะครับ แล้วก็มี DAC เนี่ยรับ optic เอ้ยรับ optical ได้นะ ตัวนี้มัน built in source มาส่วนหนึ่งละ มันให้ DAC เนี่ยมาในตัว DAC ก็คือ วงจรแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับ หรือว่า D2A converter นั่นเองนะครับ อย่างอันนี้ทำไมผมถึงรู้มองปุ๊บรู้เลยว่าทำไมว่ามันไม่ใช่ระบบ Active ตามนิยามที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเจ้าตัวลำโพงหลักเนี่ยมันจะมีแอมป์2 channel อยู่ในตัวมันนะครับ channel หนึ่ง แอมป์ชุดหนึ่งขับ ดอกลำโพงที่อยู่ในตัวมันเอง แอมป์อีกชุดหนึ่งเนี่ยมันโผล่อย่างนี้มันบอกให้เราเชื่อมต่อสายลำโพงไปยังลำโพงตัวรองของมันนะครับ หรือเป็น slave นะครับ หรือเป็น secondary นะครับไอตัวนี้เป็น primary นะครับ เป็น master นะครับ อันนี้เป็น slave นะครับ เป็นตัวรอง สังเกตนะครับท่านผู้ชม แอมนะครับแอมในตัวมันเนี่ยที่มันปล่อยออกไปให้ตัวรองเนี่ยมันออกมาแค่ 2 ขั้วนะครับ บวกลบ นั่นหมายความว่า มันต้องไปอาศัย passive crossover ที่อยู่ในตู้ลำโพงรองนะครับ ถ้าอันนี้เนี่ยตามนิยามที่เราคุยมาเบื้องต้น ระบบอย่างนี้นะครับ ระบบอย่างนี้เราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่าเป็นลำโพง power speaker นะครับ แต่เป็น power speaker ที่ใช้ passive crossover นะครับ มันยังไม่ใช่ระบบ active เต็มระบบนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไร ผมหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ สังเกตไหมครับว่าตัวนี้ก็เป็นระบบ passive เหมือนกัน แต่มีแอมในตัวนะครับ อันนี้เป็นลำโพงตัว master นะครับ มีแอมในตัว แล้วมันจะต้องต่อไปอีก channel หนึ่งนะครับ มันก็เลยมีขั้วต่อสายลำโพงมาให้ แล้วก็ให้เราต่อสายลำโพงปุ๊บไปที่ลำโพงอีก channel หนึ่งของมันนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดู นี่ท่านผู้ชมดูอันนี้ครับ อันนี้คือด้านหลังของลำโพง Active ของ Klipsch อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้คือนี่เป็นด้านหลังของลำโพง Klipsch The Seven นะครับ Klipsch The Seven เนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้เป็นหลังลำโพง master ของเขา ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า speaker out ออกไปที่ secondary เนี่ยตัวลำโพงรองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ 2 ขั้วละ มันเป็นขั้วต่อ 4 pin นะครับ 4 pin ในที่นี้ก็คือ tweeter บวกลบ woofer บวกลบ นั่นหมายความว่าในตัวแอมในตัวลำโพง master มีแอมอยู่4 channel นะครับ2 channel ขับแหลมกับขับทุ้มที่อยู่ในตัว master เองนะครับ อีก2 channel ส่งไปขับแหลมกับขับทุ้มที่อยู่ในตัวลำโพงตัวรองหรือ secondary speaker นะครับขั้วต่อที่จะต่อพ่วงลำโพงอีกตัว มันก็เลยเป็นขั้วต่อแบบนี้ แทนที่จะเป็นขั้วต่อบวกลบดำแดงธรรมดา มันก็เลยเป็นขั้วต่อแบบ 4 pin นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็อนุมานได้เลยว่าในตัวลำโพงเองเนี่ยไม่มี passive crossover แต่ใช้วงจร electronic crossover แทนนะครับท่านผู้ชมพอจะมองเห็นภาพแล้วนะความแตกต่างของแอมไอ้ลำโพง Active แบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือเป็น full active fully active เป็นลำโพง active แบบ electronic crossover แล้วเป็นระบบ bi-amp ด้วยนะครับ แยกขับแหลมแยกขับทุ้มทั้งสอง channel เพราะฉะนั้นระบบนี้ลำโพงคู่นี้มีแอมทั้งหมด 4 channel นะครับ พอจะมองเห็นภาพนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอย่างของลำโพง Active อีกรูปแบบหนึ่งนะครับลำโพง Active อีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เนี่ยคือ KEF LSX นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปนานแล้ว ตัวนี้ไฮเทคมาก ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตัวนี้ลำโพง master ของเขานะ ก็มี Input โน่นนี่นั่นตามปกตินะ ตัวนี้ต่อ Wi-Fi ต่อ stream แบบทางต่อ network ได้ด้วย อันนี้ stream ได้โดยตรงเลย อันนี้ก็ advance ขึ้นอีก คือมี Music Streamer built in มาในตัวเรียบร้อย แล้วก็มี DAC ด้วยเนี่ยมันรับ coax ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยการเชื่อมต่อระหว่างลำโพงตัวหลักกับลำโพงตัวรองท่านผู้ชมสังเกตไหมมันไม่ใช้ขั้วต่อ speaker อะไรเลย มันเป็นสายแลนคือสัญญาณที่วิ่งออกจาก master ไปที่ ตัวลำโพงรอง มันเป็นสัญญาณดิจิตอลครับ มันไม่ได้ส่งออกไปเป็นอนาล็อก อันนี้ก็เป็นความ เรียกว่าเป็นความพิเศษอีกอันหนึ่งสังเกตไหมครับว่าทั้งสองตัวมันจะต้องเสียบไฟทั้งคู่เลย นี่มีขั้วต่อสายไฟทั้งคู่เลย สัญญาณที่เชื่อมต่อระหว่างลำโพง master กับลำโพง รองตัวลำโพงที่เป็นลำโพง secondary นะครับ มันเชื่อมต่อด้วยสัญญาณดิจิตอล เพราะฉะนั้นสัญญาณดิจิตอลที่วิ่งเข้าไปในตัวลำโพงรองเนี่ย มันก็ต้องผ่านวงจรอะไรครับ วงจร DAC วงจร Electronic Cross วงจร Amplifier เพื่อแยกขับลำโพงทุ้มแหลมที่อยู่ในตัว LSX อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งของความไฮเทคขึ้นไปอีกนะครับ ลำโพงอีกตัวหนึ่งที่โคตรล้ำเลยก็คือ B&W Formation Duo นะครับ ถ้าใครเคยดูรีวิวตัวเนี้ย ผมจะชมเจ้า Formation Duo เอาไว้เยอะมาก ๆ นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ย ลำโพงเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 มันสวิตช์หายไปปุ๊บอ่ะลำโพงคู่นี้เนี่ยนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาแม่งเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> มันเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่า มันเชื่อมต่อผ่านระบบ network ทั้งคู่ ตัวมันเนี่ยนะครับในหนึ่งตู้เนี่ย มันเหมือนกับมี Music Streamer นะครับ ซ้ายขวาแยกกันเลย เราสามารถ config มันเป็นซ้ายเป็นขวาได้หมดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่มี master ไม่มีอะไร มันเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ มันเชื่อมต่อ Input เป็น สายแลนเท่านั้นนะครับ สายแลนเท่านั้นเลย ก็คือเป็น fully digital เลย ข้างในก็มีวงจร Electronic Crossover ไอตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันแยก DAC ของเสียงทุ้ม แยก DAC ของเสียงแหลมด้วยต่างหากนะ <laughs> แล้วก็ ออกไปเข้า Electronic Crossover แล้วก็โอ้โหแม่งไฮเทคมาก แล้วก็ไปเข้าระบบแอมแยกทุ้มแยกแหลม ก็คือเป็น Active Crossover bi Amp นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ ลำโพงที่เรียกว่าเป็นระบบ Active แบบเต็มเต็มกำลังนะครับ เต็มกำลัง โอเค อันนี้คือตัวอย่างของลำโพง Klipsch รุ่น The Five นะครับ ของเยอะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหม ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ คือไอ้ลำโพง Active สมัยใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ Line In หรือ Phono In หรืออะไรเนี่ย เนื่องจากมันมี DAC ในตัวด้วย เพราะฉะนั้น มันก็มี Digital Input ด้วยนะครับ อย่างอันนี้ เอาไล่ไปก่อน Input ที่เป็น basic พื้นฐานเลยก็คือ aux in นะครับ ก็คือเป็น line ต่อจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อเสียบสาย 3.5 มาเข้านี่ก็ได้นะครับ ในขณะที่มันมี RCA input อีกชุดหนึ่งครับ RCA input ชุดนี้นะทำหน้าที่อะไร สามารถทำหน้าที่รับได้ทั้งสัญญาณไลน์นะครับ สัญญาณระดับไลน์ก็คือถ้าเรามีเครื่องเล่น CD นะครับ ก็ต่อมาเข้าที่นี่ได้เลยนะครับ หรือว่าอะไรดีล่ะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงบางตัวที่มันมี phono built-in มาในตัวมันเนี่ย สัญญาณที่วิ่งออกมาคือพร้อมจะเอาไปใช้แล้วเนี่ย ไม่ต้องผ่าน phono stage อีกครั้งหนึ่งก็สามารถเสียบเข้าช่องนี้ได้เช่นกันนะครับ หรือจะ tuner เทปนะครับอะไรได้หมดเลย เข้าที่ช่อง Analog In ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Line นะครับ ในกรณีที่ท่านมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ในกรณีที่ท่านมีเครื่องเล่นแผ่นเสียง แต่ไม่มี phono stage นะครับ ก็เข้าที่นี่ได้เช่นกัน แล้วก็เลือกสวิตช์ตรงนี้มาที่ phono นี่ไฮเทคมี phono preamp built-in มาในนี้ด้วยนะครับ นี่คือ Klipsch รุ่น The 5 นะครับ The 5 นะครับ คราวนี้ตัวนี้มี Digital Input ให้เลือก 2 ช่องนะครับ ช่องหนึ่งเป็น Optical ช่องหนึ่งเป็นตัวนี้รู้สึกจะไม่มี Coax นะครับ ไม่มี Coaxial In ตัวนี้เป็น USB DAC นะครับ มี USB Input ด้วยต่อคอมพิวเตอร์ได้เลย รองรับไฟล์เสียง Hi-Res Audio 2492 นะครับ ตัวนี้พิเศษขึ้นมาอย่างหนึ่ง มันมี Input HDMI ARC ด้วยนะครับ หลังๆเนี่ยท่านผู้ชมอย่าแปลกใจนะครับว่า เอ๊ะทำไมเครื่องเสียงเดี๋ยวนี้เนี่ยจะชอบให้ Input HDMI มาด้วยนะครับ ท่านผู้ชมไม่ทราบนะครับ ถ้าได้ลองแล้วท่านผู้ชมจะติดใจ <laughs> ลองดูทีวีรายการทีวีของเรานะครับ ไอช่องเดี๋ยวนี้ทีวีทั่วๆไปอ่ะไม่ต้องรุ่นแพงนะ อย่างเสี่ยวมี่ตัว Q1E อ่ะ10,000กว่าบาทอ่ะมันก็มี HDMI eARC หรือ ARC output แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเวลาดูคลิปใน YouTube อ่ะหรือเวลาดูคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ต้องไปใครที่ไม่มี soundbar นะโดยเฉพาะคนที่มี soundbar เนี่ย เราเข้าที่หลังของพวก Integrate Amp นะอย่างอาทิตย์ที่แล้วที่ผมคุยกันเรื่อง NAD 30 C 3050 ตัว LE นะก็มี HDMI input เหมือนกัน ไอ้เจ้าตัวนี้ก็มี HDMI input นะครับนี่เรามาถึงบทสรุปวันนี้นะครับ เมื่อกี้นะเราคุยกันมาหมดแล้วนะลำโพง Active เป็นยังไง Active ลำโพงมันต่างกับลำโพง Power Speaker ยังไง มันต่างกับลำโพง Passive ยังไงนะครับลำโพง Passive คงไม่ต้องพูดถึงทุกคนรู้จักลำโพง Passive ดีอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีท่านผู้ชมสงสัยว่า แล้วควรเลือกแบบไหนดีนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยแล้วควรเลือกแบบไหนดี ผมแบ่งให้คร่าวๆอย่างนี้นะครับ คือเราจะไม่พูดถึงฟังก์ชัน เราจะไปที่basic ของมันกันเลยนะครับว่าลำโพง Passive ใครที่เหมาะกับลำโพง Passive ใครที่เหมาะกับลำโพง Active นะครับลำโพงเพราะทุกวันนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะ B&W นะครับ หรือว่า KEF หรือว่า Klipsch อย่างเงี้ย เกือบทุกเจ้าที่ทำลำโพง Active เขาก็มีลำโพง Passive อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น แสดงว่ามันไม่มีอะไรที่เรียกว่า one size fit all หมายถึงว่าเหมาะกับทุกคน เพราะฉะนั้น เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เราควรจะเหมาะกับลำโพง passive หรือลำโพง active ดีนะครับ เบื้องต้น ต้องยอมรับว่าลำโพง passive เนี่ยหนึ่ง ในพิกัดเดียวกันขนาดเท่า ๆกันเนี่ยมันมักจะถูกกว่า เพราะว่ามันมีแค่ลำโพงกับไอ้ passive crossover มันไม่มีแอมมันไม่มีภาคอิเล็กทรอนิกส์เลย เอาที่อยู่ในคลาสเดียวกันนะครับ มันก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีราคาถูกกว่านะครับ บางคนบอกว่าที่บ้านมีแอมอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะซื้อลำโพง active ไปทำไมนะครับ ก็ซื้อแค่ลำโพง passive ก็พอนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของลำโพง passive นอกจากราคาประหยัดกว่าก็คือ มันสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ หมายว่าวันนี้เราซื้อไปใช้กับแอมสมมติผมไปซื้อไปใช้กับ NAD รุ่นหนึ่ง30 วัตต์ 40 วัตต์ วันหนึ่งผมรู้สึกว่าแหมเท่านี้ไม่พอ หรือว่าผมได้พื้นที่ในบ้านเยอะขึ้น ไปอยู่ลำโพงตัวเดิมเนี่ยแหละไปอยู่ในห้องใหญ่ขึ้น ผมอาจจะต้องการกำลังขับจากแอมเพิ่มขึ้น ผมก็เพิ่มกำลังขับจากแอมขึ้นไป หรืออาจจะเปลี่ยนยี่ห้อ เปลี่ยนสไตล์จากแอม solid state เป็นแอมหลอดนะครับ มันมีความ ยืดหยุ่นในการอัปเกรดในการเปลี่ยนแปลงมากกว่า แต่ในข้อดีของมันในเรื่องนั้นก็จะมีข้อเสียตามมาด้วยว่าในการอัปเกรดทุกๆครั้งเราก็ต้องมานั่งคิดคำนวณว่า มัน matching กันหรือเปล่านะครับมันแอมมันขับลำโพงออกไหมนะครับสไตล์เสียงมันไปด้วยกันได้ไหม มันก็มีทั้งความสนุกมีทั้งความวุ่นวายอยู่ในตัวเดียวกันสำหรับลำโพง passive แต่ข้อดีของมันคือมัน flexible นะครับมันก็จะปรับเปลี่ยน เราไม่ต้องเอา DAC ไป built in ในตัวเนี่ยเราสามารถซื้อ DAC แยกชิ้นข้างนอกนะครับเราสามารถซื้อสตรีมเมอร์แยกชิ้นข้างนอกได้ เราสามารถซื้อ Bluetooth receiver แยกชิ้นข้างนอกได้ มันก็เป็นความ สนุกนะครับคนที่ชอบเล่นสนุกอ่ะคนที่ชอบเล่นเครื่องเสียงเป็น audiophile ผมว่าลำโพง passive น่าจะเหมาะกับคุณนะครับ เรามันชอบจุกจิกนะ <laughs> เปลี่ยนสาย โอ้ย เปลี่ยนสายสัญญาณ โอ้ happy เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนสายไฟ happy แต่สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาอาจจะมองว่าไอ้เรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่วุ่นวายชิบเป๋งเลยนะครับ ต้องมา match ไม่ match ต่อสายโอ้ต่อผิดต่อถูกเสียงไม่ออกอีกนะครับ แล้วก็โอ้สัญญาณสายสัญญาณมีผลเหรอ ฉันต้องซื้อสายสัญญาณดีๆอีกสิเปลืองเงินไปอีกนะครับ ระบบมันก็จะบานปลาย ดังนั้นใครที่ไม่พร้อมจะบานปลาย อยากได้อะไรที่มันแบบ สำเร็จรูปอะ <laughs> สำเร็จรูปอะแบบพร้อมดื่มอะหรือว่าแกะซองฉีกห่อแล้วกินได้เลยอย่างเงี้ย คุณอาจจะเหมาะกับลำโพง active เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับลำโพง active เนี่ยเนื่องจาก แอมกับลำโพงเนี่ยมันถูกออกแบบมาจากโรงงานเลย เพราะฉะนั้น ตัดปัญหาเรื่อง mismatch ไปได้เลย มัน match กันแน่นอน นอกจากว่าคุณไปฟังแล้วคุณไม่ชอบเสียงของมันนะครับ หนึ่งคือคุณไม่ต้องกลัวว่าแอมจะขับลำโพงไม่ออก เพราะว่ามันมาด้วยกัน มันจะต้อง the best มัน matching กันมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วสอง คุณไม่ต้องคุณประหยัดสายสัญญาณจาก ซอสไป preamp ประหยัดสายสัญญาณจาก preamp ไป power amp แถมยังประหยัดสายลำโพงอีกเส้นหนึ่ง นะ ตัดทิ้งไปหมดเลย <laughs> ไม่ต้องใช้เพราะว่า มันทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จ ครบในตัวมันอยู่แล้ว แต่ข้อด้อยของมันก็คือเวลาจะอัปเกรดอะไรทีคุณลืมไปเลย คุณเต็มที่ทำได้แค่เปลี่ยนสายไฟ input สาย AC นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนสายลำโพง ประมาณนี้หรือว่าหาขาตั้งดีๆให้มันนะครับอาจจะอัปเกรดได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าโอกาสที่จะไปเปลี่ยนแอมถอดไส้แอมออกมาแล้วเอาไส้แอมอื่นใส่เข้าไปมันแทบเป็นไปไม่ได้นะครับมันแทบเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องของการเลือกใช้นะครับ มันไม่มีอะไรดีกว่าอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของว่าใครเหมาะสมกับอะไรมากกว่าอย่างถามผมเป็นสาย audiophile ผมจะเป็นฝั่งที่เชียร์ passive มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่หลังๆเนี่ยหลังจากได้ลองเล่นลำโพง active หลายๆตัวเนี่ยผมต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่ผมเล่นมันอ่ะผมก็หลงเสน่ห์มันนะในความง่ายแล้วพอลำโพงแบรนด์ที่เป็นลำโพงชื่อดังอย่างเงี้ยนะครับ KEF B&W Klipsch นะครับหรือว่าอย่าง Q Acoustic นะครับหรือว่าอย่าง PSB เนี่ยแทบทุกยี่ห้อ คือผู้ผลิตลำโพงพวกนี้เขาไม่ให้เสียชื่อเขาหรอกนะครับถึงเขาจะทำลำโพง Active ออกมาเนี่ยแต่คือนึกออกไหมฮะเขาก็จะ fine tune ให้มันออกมาเสียงดีแล้วก็มีความเป็นมีกลิ่นอายในความเป็นแบรนด์ของเขานะเป็นเสียงของ Klipsch เป็นเสียงของ KEF เป็นเสียงของ B&W นะครับ ท่านผู้ชมพอจะมองภาพออกไหมว่ามันเป็นเรื่องของการเลือกใช้นะครับอย่างผมบอกในทุกครั้งนะที่ผมแบบได้ลองเล่นลำโพง Active นะทั้งที่ผมเป็นสายแบบ Audiophile ชอบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะผมหลงรักมันทุกครั้งเลยที่ได้ลองเล่นนะครับเพราะ มันมีเสน่ห์คือมันง่ายมันง่ายมากมัน system ไม่ต้องมีอะไรมากแล้วก็ มันแบบ มันเบ็ดเสร็จในตัวมันต้องคิดเยอะมันไม่ต้องไปคิดเรื่อง mismatch matching matching อะไรเลยแบบนี้นะครับ